กองบัลลังก์ดอกไม้นะคะ ซึ่งเราเคยเสนอเบื้องหลังนะคะ ภาพที่หนุ่มมาริโอเนี่ยจับเสาเต้ยมัดติดไว้กับต้นไม้ แล้วก็ฉีดน้ำแกล้งไปนะคะ
ค่ะ
ส่วนฉากที่จะได้ชมต่อไปนี้นะคะ เป็นฉากที่เต้ยเอาคืนบ้างนะคะ จับมาริโอมัดอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำด้วยนะคะเจ้าตัวรู้สึกอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นฉากการแก้เผ็ดของเต้ยจรินพรที่รับบทพุทธชมพูสาวร่างเล็กแต่ใจใหญ่ ที่ถูกมาริโอมาเรอร์รับบทอนาวินใส่ชุดหมีสีส้มแปลนบุกเข้ามาในไร่อุ่นรักของตัวเอง งานนี้ในฐานะเจ้าของไร่ จึงจับมาริโอมาติดเสากลางแปลงปลูกดอกไม้ แล้วฉีดน้ำใส่จนเปียกชุ่มไปทั้งตัว
หายร้อนยังจ๊ะ
ยิงปีศาจ ไอ้บ้า ฉันบอกให้ปิดน้ำไหมไอ้
โดยก่อนหน้านี้เต้ยก็ได้เคยเตือนเอาไว้ในฉากการแก้แค้นของมาริโอซึ่งเป็นฉากในแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ
บนอีกดิ บนอีก
เอาคืนแน่ค่ะ
เอาคืนแน่ค่ะ
งานนี้สาวเต้ยไม่รอช้าทำการแก้เผ็ดฉีดน้ำใส่โอทันควัน ฉีดเยอะขนาดไหนต้องดูจากน้ำในรองเท้าอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ไปเสิร์ชหน้า
ผมเข้าใจความรู้สึกเต้ยครับ แล้วก็ น้อมรับครับ แล้วก็รู้สึก เราไม่น่าทำเขาไว้เยอะอย่างนี้
รองเท้านี่น้ำเต็มไปหมดใช่ไหมเมื่อกี้
รองเท้าก็ขังแล้วตอนนี้เต้ยก็ต้องเก็บตังค์25,000ไปจ่ายค่าไวเลสไวเลสพังไปหนึ่งตัวครับ ฉีดยังไงก็ไม่รู้เข้าไวเลสหมดเลยอ่ะ โอ้ฉีดนี่โอ้มรู้เลยนะครับโอ้จะไม่ฉีดโดนไวเลสครับผมจะฉีดหลบๆแบบนี้นี่พังไง ยังไงอ่ะ25,000ไงไม่ต้องขอโทษ25,000แล้วเขาบอกว่า
ประมาณคูณ 10
เป็น น้ำที่มียาฆ่าแมลงด้วย
ถูกผสมสารเคมีแบบ ประมาณ 38%อ่ะโอ้
นะมีหน้ารู้สึกแบบเฟสไงไม่รู้ผมกินไปไม่กี่อึกครับแต่เต้ยเขาฉีดคือเขาเล่งตาหรือไงไม่รู้เข้าตาผมแบบแสบมากเลยครับผม ตาที่แดงไปหมดเลยอนาวินนะครับก็ ไม่น่ามาครับวันนี้จริงๆนาวินน่าอยู่บ้านเฉยๆส่ง messenger มาก็ได้แต่มาเองทำไมผมว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไฟช็อตไฟช็อต
ละครเวที
ติดตามฉากนี้ในละครเรื่องบัลลังก์ดอกไม้ โดยผู้จัดตู่ปิยวดีมาลีนนท์ก็บอกว่าตอนนี้ถ่ายทำไปได้กว่า 40% แล้วค่ะ ณัฐวรัญญามหิทธิรายงาน
โอ้โห
เป็นคนตลกจริงๆมาริโอ
นะคะ ขี้อ้อนด้วยนะคะ
ไฟช็อตด้วย
ขี้ฟ้องด้วย
อย่างนี้ต้องเรียกว่าทีใครทีมันค่ะโอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ มีเบื้องหลังนะสนุกมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ